สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ
รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับกับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ
แต่งหล่อๆ ในราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนกว่าๆเท่านั้นกับรุ่น Everest สิบ นะครับ อยู่กับผมแจ็คแป๊บเดียวก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ณัชพลมากๆเลยนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ออกรถกับแจ็คเป็นคันที่สองนะครับ คันแรกเพิ่งออกกับแจ็คได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ใช้แล้วติดใจมาออกต่ออีกคันนึง แต่งเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Everest สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกว่าๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเนาะ เหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนกว่าๆเท่านั้น ได้พร้อมชุดแต่งแบบคันนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในรุ่น Everest สิบ นะครับ ออปชันมันเป็นไงบ้าง ชุดแต่งมันเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวแจ็คมาเล่าให้ฟังเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้า Everest สิบ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นของเราเนี่ยมันมีดีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ เปิดปิดให้ออโต้นะครับ แล้วก็มีไฟช่วยส่องสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้นะครับ หักพวงมาลัยไปด้านซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้ หักไปด้านขวาไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้นะครับ และมาดูชุดแต่งกันนะครับ ชุดแต่งคันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Victor วี สอง นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ใส่เป็นกระจังหน้าแลนดอนแบบนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นไฟ แอล อี ดี สาม จุดเป็นสีอ่าเป็นสีขาวนะครับ แต่สีส้มก็มีนะครับ เลือกได้ สอง แบบว่าชอบสีขาวหรือสีส้มนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็ใส่เป็นคิ้วล้อ สาม นิ้วของ Victor นะครับ ทำให้รถดูหล่อนะครับ ดูมีมิตินะครับ เพราะว่าเราใส่เราเปลี่ยนแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ เราเป็นแบรนด์ เอ เอ Vampire นะครับ รัดด้วยยางโตโย เอ ที นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ ยางตัวนี้ก็เป็นเหมาะทุกสภาพถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุยหรือว่าถนนดำนะครับ หรือว่าทรายเนี่ยลุยได้ทุกสภาพถนนจริงๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า Everest สิบ คันนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ภายในก็ใกล้เคียงกับ Everest Sport เลยนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยก็ขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ด้วย และรุ่นนี้ก็มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ และที่สำคัญครับ ในรุ่นนี้ก็ยังมีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ซึ่งสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ เช็คตำแหน่งรถยนต์ได้นะครับ นัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ และที่สำคัญครับ มีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ สามารถโทรผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ไฟเนี่ยที่มันจะแตกต่างจากสปอร์ตก็คือตรงนี้ ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยมันจะเต็มเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Everest สิบนะครับ ก็จะมีแค่ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร เราเสริมหล่อด้วยไฟคาดท้าย Everest ให้นะครับ เวลาเหยียบเบรกเนี่ยไฟตรงนี้จะติดมาให้นะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับ เป็นสเกิร์ต Victor วี สอง นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับ ก็ตัดกับตัวรถนะครับ คันนี้เลือกเป็นเฉดสีดำเงาทั้งหมดเลย ท่อก็เลือกเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจรถแต่งหล่อๆแบบคันนี้ หรือว่าชอบชุดแต่งแบบไหนนะครับ แจ็คจัดสรรให้ลูกค้าได้หมดนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง ครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ